สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับครัวหลังวัดนะคะ อยู่กับหนิงมาม่าหมวยแล้วก็เจ๊ต่ายนะคะ เหมือนเดิมเลยสำหรับวันนี้นะคะเป็น EP ที่ 17 ชื่อเมนูว่ากระหล่ำปลีตุ๋นเห็ดหอมนะคะมาม่า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราถามมาม่านะคะ ว่าวันนี้วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ มีฟองเต้าหู้นะคะ
ค่ะมา
แล้วก็กระหล่ำปลี
กะหล่ำปลี
แล้วก็มีเห็ดหอม
ค่ะ
ใช้รากผักชีด้วยนะคะ
ค่ะมา
ค่ะ
และสำหรับเครื่องปรุงนะคะ
เครื่องปรุงนะคะมี
โอ้วันนี้มีเยอะแยะเลย
ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ
ค่ะมา
ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็มี
ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอม แล้วก็ซุป
ค่ะ เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอม นะคะ ก็นี่ขาดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
แป้งหวาน แป้งหวาน
แป้งหวานค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่พริกไทยหน่อยด้วย
อ่า
นะคะ
ค่ะมาทีนี้เริ่มแรกมามาทำยังไงบ้างคะ
ได้ ตอนเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราตั้งไฟ
ค่ะ
ก็ใส่น้ำมันเพื่อจะทอด ฟองเต้าหู้ก่อนนะคะ
ค่ะมามา
ค่ะ
โอ้
จะใส่น้ำมันเยอะเลยเพราะว่าเราทอดหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้มันร้อนหน่อยหนึ่ง การทอดฟองเต้าหู้อย่าไฟอย่าแรงเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้
อื
ค่ะ
ม อ๋อทอดฟองเต้าหู้
ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ไฟ ให้น้ำมันมันร้อนหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ นี่ฟองเต้าหู้หมามาใช้เยอะไหมคะหมามา
ก็แล้วแต่ถ้าชอบ
แล้วแต่เราชอบเลยใช่ไหม่คะ
ใช จะใส่มากใส่น้อย
อืม
ได้ค่ะ
ฟองเต้าหู้นี่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยใช่ไหมมะ
ไม่ต้องละค่ะไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไรเอาแห้งๆค่ะแล้วก็ ลงทอด
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยพูดแน่เลย โอ้
นี่ค่ะ ลงไปทอดนะคะ
ย ฟูฟ้าเลยหรอ
ค่ะ
น่ากิน
ต้องคอยระวังนะคะจะได้ไม่ไหม้
ค่ะ
นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแค่แป๊บเดียวเองเนาะหมามา
แป๊บเดียวเองค่ะเร็วมาก แล้วก็ใส่ ตะแกรงไว้อย่างนี้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ
ค่ะ ค่ะหมามา
นี่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เราจะหรี่ไฟก่อนละมันจะแรงละ
ค่ะ หมามาถ้ามันไหม้อะมันจะมีผลต่อแบบรสชาติมันไหมมา
มันก็จะขม
อ่า
นะคะ
อุ๊ยแต่แค่แป๊บเดียวเองแค่ลงแช่แล้วก็ตักขึ้น
แป๊บเดียวเองค่ะ มันก็จะได้สวย
ค่ะมา
นี่ค่ะ
โอ้
จะได้แบบนี้นะคะ
อันนี้สวย
ค่ะอันนี้สวยค่ะ ไฟไม่แรงมาก
ใครชอบกินมากก็แบบใส่ได้เลย
ค่ะใส่มากได้ นี่นะคะ
อืม
พอหรือยังคะ
แล้วมา
พอแล้วเนาะ ต่อไปพอเราทอดนี่เสร็จก็เราจะมาทอดกระหล่ำปีต่อนะคะ
ค่ะมา
ขอจานอีกใบนึงใส่ไม่พอค่ะ
โอ้ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ระหว่างเดี๋ยวเราจะทอดกระหล่ำปีเนี่ยในหม้อนี้นะคะในหม้อที่เราจะเอามาต้มเนี่ย
ค่ะมะ
เราจะใส่รากผักชีลงไปนะคะ ใส่รากผักชีลงไปในหม้อก่อนนะคะแล้วเราก็ปรุงไว้ก่อน
อืม
นะคะ อันนี้
ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอมนะคะ ค่ะใส่ซอสเห็ดหอมใส่ ซุปก้อน ซุปเห็ดหอมนะคะ ลงไปก้อนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะมี แป้งหวานสักครึ่งช้อนชา
ค่ะมะ
นะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนึงก่อน
อืมอันนี้เหมือนเราปรุงไปเลยเหรอมามา
ค่ะ ปรุงไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราทอดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่น้ำแกงใส่น้ำเปล่าลงไป
ค่ะมา
สักครึ่งกระบวยนิดก่อนนะคะค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมอีกหน่อยนึงสักครึ่งกระบวยเหมือนกัน
มีซอสปรุงรส
มีซอสปรุงรสนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะมา
นะคะ
ครึ่งกระบวย
ค่ะใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราตอนนี้เราจะมาทอดกระหล่ำปีนะคะ
ค่ะ อ่า ทำไมหมามาต้องกะหล่ำปีทอดคะ
ค่ะ ทอดเวลาตุ๋นแล้วมันจะหอมอร่อย ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ทอดแล้วเอาลงไปต้มมันก็เหมือนกับกินแกงจืด
ค่ะมา
นะคะ
อืม
ทอดให้มันเกรียมนิดนึงมันจะน้ำมันมันก็จะกระเด็นหน่อยนึงนะคะก็ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ
ทำพุงเลยมา
ค่ะใช่ค่ะ ทอดให้มันเกรียมหน่อย
ค่ะ ลง
ลงมาแล้วค่ะ นี่นะคะคอยกลับไปกลับมาให้มันเกรียมก่อนแล้วถึงเราตักขึ้น
ค่ะมาม่า
กระเด็นหน่อยค่ะ <laughs> แต่อร่อยค่ะเป็นของที่อร่อย
เวลาเคี้ยวมันจะแบบว่ามีความแบบกรอบข้างนอกเปลือกนะมาม่า
เอ
ก็นุ่มนะมะ
อ เราจะต้อง ตุ๋นแล้วเนี่ยเราจะต้องตุ๋นให้กระหล่ำปลีเนี่ย
ค่ะ
นุ่มเปื่อยเลยถึงจะอร่อย
อืม
ค่ะ
โอ้ หอม
ค่ะหอมค่ะ พอตุ๋นแล้วมันจะหอม
ค่ะมา เสียงแบบดุเดือดมากว่ะ
ค่ะใช่ นี่ค่ะทอดให้มันได้เกรียมอย่างนี้
ค่ะมาม่า
เนี่ยผักมันเกรียมอย่างนี้เวลาตุ๋นนี่จะหอมมากเลย
โอ้
ค่ะ ค่ะ
หอมมามา
ใช่ นี่ค่ะ ให้มันเกรียมนิดหน่อยแล้วก็พอละ สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเรียงก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็บอกเขาแล้วกัน เนี่ยค่ะเราก็ใส่ไว้ในหม้อ ที่เราเตรียมเอาไว้ปรุงเอาไว้
ค่ะมา
ค่ะ
ในหม้อจะเป็นรากผักชีมามาแล้วก็พวกซอสปรุงรสต่างๆที่มาปรุง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มามาก็จะเอากะหล่ำปลีที่มาทอดลงไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้
เป็นอาหารที่สุดยอดค่ะ
เป็นอาหารที่กระเด็นวงแตกค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อร่อยอร่อยแล้วก็ดุเดือดเหมือนน้ำพุ
ดูเดือดเลยค่ะ
ใช่
แต่อร่อยนะคะ ต้องมาทอดไม่ทอดมันจะไม่หอมไม่อร่อยมันเหมือนกับกินแกงจืด
ค่ะมา
ค่ะ
เดี๋ยวเราทอดอันนี้เสร็จแล้วเราก็ทอดอะไรอีกคะมะ
ตอนนี้เสร็จก็เอา เห็ดหอมลงไปผัดกับน้ำมันเจียวให้มันเกรียมนิดนึง
หอม อื ม ค่ะมา
เดี๋ยวนะ นี่ก็เสร็จละ เดี๋ยวเราก็จะทอด นิดนึงนะคะ จะกระเด็นไหมคะ เราจะได้ใส่อันนี้ลงไป
แน่นอนค่ะ มาเลยค่ะ
ไม่ถ้าเป็นอันนี้คงไม่กระเด็นแล้วล่ะ
ค่ะหลังจากที่เราทอดเห็ด <laughs> กะหล่ำปลีไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะนำเห็ดหอมนะคะมาทอดต่อนะคะ
ระวังนะหนิง
ค่ะมาไอเห็ดหอมก็กระเด็นลงมา
ไม่กระเด็นนะแต่ว่าน้ำมันมันที่อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ เห็ดหอม อืม
นี่ค่ะ จะคั่วจนให้มันเกรียมหน่อยนึง
ค่ะมา
มันจะได้หอม
อืม
เห็ดหอมที่เราจะนำมาทำกับข้าวเนี่ย
ค่ะ
เราควรมาผัดกับน้ำมัน
อืม
ให้มันเกรียมนิดนึงเวลาทำอาหารแล้วมันกลิ่นเห็ดมันจะไม่ฉุนไม่นั่นไม่
ค่ะมา อืม
ค่อยๆเหม็นกลิ่นเห็ดอ่ะ
ค่ะมา
ค่ะ ไม่ว่าจะผัดผักหรือว่าต้มแกงจืดหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ควรนำมาทอดแบบนี้
อืม ดีแล้วมานะเผื่อบางคนแบบอาจจะไม่ชอบกลิ่นเห็ดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กินเห็ดแต่พอเขาได้มาลองกินอันนี้เขาอาจจะกินได้ก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันจะหอมเอามาทอดกับน้ำมันหน่อยนึง
ค่ะมาม่า อันนี้เราทอดทุกอย่างเลยนะคะนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่อาหารมื้ออันนี้
ทอดก่อนจะนำไปตุ๋น
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำลงมาตุ๋น
ค่ะมา
พอมันเดือดสักพักหนึ่งเราก็มาชิมดูว่ารสชาติดีไหมถ้ารสชาติดีเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆพอเดือดเราก็
ค่ะมา อ๋อ
ปิดไฟให้มันเบาหน่อยแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วต้องให้เนื้อ ให้ตัวผักกะหล่ำปีเนี่ยนุ่ม
กะหล่ำปี
นุ่มหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่นุ่มมากอะไรเงี้ยกินไม่อร่อย
อืม
นี่ค่ะ
อันนี้คือใกล้ได้ยังคะมา
ได้แล้วค่ะ
ได้เลย
ตัวแล้วเดี๋ยวมาจะใส่ซีอิ๊วลงไปมันจะได้หอม
อ๋อ ใส่เยอะไหมหมอมา
ไม่เยอะใส่นิดหน่อย
อ๋อมัน
เอามาผัดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยนึงนะเห็ดหอมจะอร่อย
อืม
จะมีรสชาติหน่อย
ค่ะ
นะหนูจะทำนั้น
ค่ะมา
นี่นะคะน้ำมันจะใส่ซีอิ๊วลงไปผัดหน่อยนึง
โอ
มั้นจะได้อร่อยหอม เนี่ยแบบนี้นะคะ
โอ้ โอเคค่ะ
โอเคค่ะค่ะได้แล้วค่ะแล้วเราก็จะตักใส่
หม้อตุ๋น
หม้อตุ๋นนะคะ
เตรียมเอาไว้ในหม้อตุ๋นนะคะ
ค่ะ
สำหรับเมนูในวันนี้ก็คือกระหล่ำปีตุ๋นเห็ดหอมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งเตา
ค่ะ
นี่นะคะเรามาตั้งเตา
อันนี้คือเตรียมตุ๋นแล้วใช่ไหมคะมา
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้มัน พอดีกับกระหล่ำปีนะคะ
ค่ะ
ให้มันท่วมทุ่นหน่อยนึง เนี่ยนะคะ
โอ้ อันนี้ที่หม่าม้าทำไว้ก็จะมีตัวรากผักชีใช่ไหมหม่าม้าแล้วก็พวกซอสปรุงรสต่างๆนะคะที่หม่าม้าได้ปรุงเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่ตัวกะหล่ำปีที่หม่าม้าทอดลงไป
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมที่หม่าม้าเพิ่งทอดไปเมื่อกี้นะคะลงไปเพื่อเตรียมตุ๋น
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะถ้าชอบน้ำแกงเยอะก็ใส่หน่อยมันก็ให้มันท่วมผัก
ค่ะหม่าม้า
ค่ะแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆตอนนี้แหละก็คือขั้นตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะม้าอันนี้ตุ๋นเราใช้ตุ๋นนานไหมม้า เราต้องดูยังไงคะว่ามันได้แล้วเนี่ย
อืม นะว่า ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วมาลองดู
อืม ค่ะ
ถ้ามันยังไม่เปื่อยยังไม่อะไรเราก็ ตุ๋นต่อได้หน่อยนึง
ค่ะ
ค่ะ
รอให้แบบเห็ดหอมมันเปื่อยให้กะหล่ำปีเปื่อยให้มันนิ่มใช่ไหมมะ
ไอ้ที่นี้เราตุ๋นนะสำคัญที่สุดก็คือเราจะให้กระหล่ำปี
อืม
นุ่ม
ค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยเราก็รอตุ๋น
<laughs> แล้วก็ให้มันเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่
ค่ะ ฟองเต้าหู้ทอด
ฟองเต้าหู้ใส่ลงไปแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆมันก็จะได้เข้าน้ำซุปมันก็จะได้เข้า
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
ค่ะมะ
ฟองเต้าหู้มันก็จะนุ่มด้วยอร่อย
อืม
นะคะ ค่ะ ก็
เสร็จค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหลังจากตุ๋นเสร็จแล้วดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เสร็จแล้วค่ะก็ ค่ะใช่ค่ะ นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือหลังจาก1ชั่วโมงนะคะ ที่เราตุ๋นเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ กะหล่ำปีตุ๋นเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวให้มาม่าตักให้ดู
นี่ค่ะ
นี
กะหล่ำปีได้ประมาณนี้
มัน่ก็จะเปื่อยค่ะอร่อยนุ่มอร่อย
ค่ะมา ใช่ อืม
นะคะมาตักเสิร์ฟ
ค่ะมาม่า
เสิร์ฟนะคะ
อืมหอมด้วยนะมาม่า
หอมมากเลย
คือตัวน้ำซุปมันจะเข้าไปในเนื้อ
อืมค่ะ
วัตถุดิบทุกอันเลยเนาะมาม่าไม่ว่ากะหล่ำปีหรือว่าฟองเต้าหู้เห็ดหอมเงี้ยอร่อย กะหล่ำปีนุ่ม
ค่ะ ก็ นี่นะคะที่เราเอาลงไปตุ๋นพร้อมกัน
ๆค่ะ
มันก็จะนุ่มอร่อย นะคะ
อืม อันนี้จะยิ่งตุ๋นยิ่งอร่อยใช่ไหมมาม่า
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ผักเนี่ยเราต้องตุ๋นให้นุ่มให้นิ่มเลยนะคะมันจะอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะมาม่า
ค่ะ พอไม่เอ่ย
อุ้ยหน้าตาน่ากินมาก
พอไม่เอ่ย พอแล้วเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ
ๆโอเคค่ะ
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืมน่ากินสุดๆเลยมา
ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระหล่ำปลีตุ๋นเห็ดหอมใน EP ที่ 17 นี้นะคะสำหรับครัวหลังวัด หวังว่าพี่ๆจะสามารถทำตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ทั้งในYouTube นะคะ Channel วิหารอริยเจ้ากวนอู เพื่อดู EP ย้อนหลังในเมนูอื่นๆได้นะคะสำหรับวันนี้หนิงมาม่าหมวยแล้วก็พี่ต่ายขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่เอาสิไม่เอาสิ ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ หนูกลัว
กระจาย
ครับ